สำหรับใครที่อยากดู Free Fire แบบสดๆ แล้วก็อยากเล่นกับพี่นะครับ อย่าลืมมากดติดตามที่เพจจารทีมด้วยนะครับ ตอนนี้พี่ stream Free Fire แทบทุกวันเลยนะครับ แล้วก็เปิดเล่นกับคุณดูด้วยนะฮะ อย่าลืมมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับโอเค เดี๋ยวพี่ขอพูดกิจกรรมแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อันแรกนะครับเป็นยินหยางนะทุกคนนะครับ วันสุดท้ายแล้วนะ หมดวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้าน Evolution นะครับทุกคนอันเก่านะครับที่เอากลับมาขายนะครับ หมดคืนนี้นะวันที่ 8 นะครับ อันต่อไปเนี่ยเป็นกิจกรรมเปิดคลัง Free Fire นะครับ เป็นของที่เหมือนเอากลับมาขายแล้วปะเนี่ยเป็นทางด้านชุดด้านอะไรนะอันนี้หมดอีก 3 วันนะทุกคนหมดวันที่ 11 นะครับเนี่ยกิจกรรมเนี้ยผมไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนวะเวลมากกว่า 10 ได้ 600 ทอง มากกว่า 30 ได้ล่ม 50 70 90 น่าจะเป็นกิจกรรมเวลนะครับทุกคนแต่ว่าผมเวล 65ไงคือกว่าจะขึ้นแต่ละเวล แล้วก็อันสุดท้ายนะทุกคนเป็น Free Fire X World นะครับ อันนี้เป็น MRT นะ Free Fire Card นะทุกคนก็จะขายอยู่ราคา 199 กับ 399 นะครับ อันนี้เว็บนี้นะ BMN นะครับ XU นะครับ BMN XU นะ .com นะครับทุกคนตามนี้เลย เราจะซื้อ call center ก็ได้นะ หรือว่าจะมาซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ กดซื้อตรงนี้ได้เลยเห็นไหมบัตรมันมีของแถมด้วยเนี่ย ถ้าซื้อบัตรราคา 399 นะครับ ก็จะได้กล่องตัวละคร 2 กล่องนะครับ แล้วก็ได้ตัวแรคคูนนะฮะ การันตีออกแน่นอนนะครับ ไอตัวนี้มันจะลด cooldown active skill 15% นะครับตัวนี้199เนี่ยเราจะได้กล่องตัวละครนะครับแล้วก็เป็นกล่องสุ่มแรคคูนนะครับอันนี้คือเหมือนต้องสุ่มอ่ะถ้าใครอยากได้สัตว์เลี้ยงคือต้องซื้อกล่อง399ถึงจะได้สัตว์เลี้ยงแน่นอนนะครับแล้วก็ได้กล่องตัวละคร2กล่องแต่ว่าตัวนี้ได้กล่องตัวเดียวประมาณนี้นะครับทุกคน2กล่องนะครับใครอยากซื้อก็ไปซื้อได้เลยนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารทีมนะฮะทุกคนครับวันก่อนเนี่ยอุ่มอิ่มนะครับเขาได้แกล้งผมนะฮะคือเขามาแกล้งยั่วผมไว้ทุกคนทุกคนน่าจะรู้นะครับถ้าเกิดแฟนเรามายั่วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเชื่อเลยว่าผู้ชายแบบร้อยทั้งร้อยอะมันก็ต้องมีมั่งใช่ไหม <laughs> อันนี้ผมไม่ได้มาแก้ตัวนะคือแบบมันก็ต้องมีมั่งใช่ไหมทุกคนก็ตามนั้นนะครับทุกคนในคลิปนั้นเขาก็แบบเอาไปลงนะครับผมก็แบบอับอายมากเลย <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแกล้งคืนบ้างนะครับแต่ว่าผมจะไม่แกล้งยั่วเขานะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมไปยั่วเขาเขาไม่มีอารมณ์หรอกทุกคน <laughs> วันนี้นะครับพอดีผมเล่น TikTok นะทุกคนผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคลิปที่แบบว่าเหมือนกับเขาทำขึ้นมาให้แบบโทรมาหาเราอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับนี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะครับ นี่เป็นประมาณนี้เป็นประมาณนี้
ฮัลโหล ฮัลโหล มึงได้ยินกูปะ ฮัลโหล เออเออเออได้ยินแล้วได้ยินแล้ว เออ กูจะถามว่ามึงว่างปะ
นี่ประมาณนี้ประมาณนี้
ไม่เป็นไรมึง กูพูดแป๊บเดียว
<laughs> ผมบอกเลยว่าเดือด <laughs>
เพื่อนกูที่มึงบอกว่าน่ารักอ่ะกูไปขอไลน์มาให้แล้วนะ
เอ ออย่างนี้เลย
เออแล้วเดี๋ยวกูส่งให้ในแชทเอ้าเชี่ยมึงอยู่กับแฟนเหรอ
นี่ครับเดี๋ยวครับเนี่ยทุกคนประมาณนี้นะฮะ
มึงกูขอโทษกูขอโทษแค่นี้นะแค่นี้นะแค่นี้นะ
เนี่ยครับเป็นคลิปประมาณนี้นะครับซึ่งผมเจอมาจาก TikTok นะทุกคนคือผมเนี่ยจะเอาคลิปนี้นะครับไปแกล้งแฟนผมนะครับวันนั้นเนี่ยเขาแกล้งยั่วผมใช่ไหมวันนี้ผมก็เลยแบบมาแกล้งแบบมีคนอื่นแม่ง <laughs> ทำเป็นแบบว่ามีเพื่อนผู้หญิงโทรมาแล้วก็แบบเอ้ยอยู่กับแฟนอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่อุ๋มอิ๋มเนี่ยจะหึงพี่หรือเปล่านะครับจะรู้ทันหรือเปล่านะครับว่าพี่แกล้งเขานะครับแต่ว่ามันเนียนแล้วทุกคนนะมันเหมือนแบบสายโทรเข้าจริงๆอะนะฮะโอเคครับคลิปนี้พี่ก็ขอไลค์สัก 2,000 ไลค์นะครับฝากกดไลค์พี่ด้วยนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันครับเดี๋ยวพี่ไปตั้งกล้องแอบตั้งกล้องก่อน <laughs> อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะกินอะไรครับ
กินนม
นมเหรอไอเนมก็ stream อยู่อ่ะตอนเนี้ย
แล้วทำไมไม่ stream อ่ะ
พี่รออิ่มกลับบ้านแล้ว stream พร้อมอิ่มไง
ได้งั้นกลับเลย
ก็เกินไป
เอา
ช่วงนี้เงาๆอะตีม
อยากโดนเหล่ากระบาลเนาะ
<laughs> เราก็บ้านนะ
เหงาก็มันเหมือนในนั้นไง
ไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วเราก็บ้านอะไร
เหงา เหงาเหงาอยากโดนเหล่ากระบาล เป็นแคปชั่นไง
ไม่เกินไปโลกวันเหล่าอะไร พี่ไม่อยากให้อิ่มกลับบ้านเลยอะ
งั้นกลับละ
กลับแล้วเกินวันไหนจะมาอยู่บ้านพี่
ไม่
ไม่อะไร เอาดีๆ
ไม่ไง
แล้วเมื่อไหร่จะมาอยู่บ้านพี่
ไม่ไง
โอ้ก่อนนะเนี่ยอิบทับพี่เหงาอ่ะ
อะไร
คือพี่ก็เหงาพี่ก็อยากอยู่กับแฟนอ่ะ
เหงาอะไรมาแทบจะทุกวันอยู่แหละ
ก็เหงาไงครับ
ไร้สาระ
อะไรอ่ะเราไม่สาระอะไรอ่ะ ก็เกินไปบางทีอ่ะ
2 hours later.
ไม่มีอะไรทำเลยว่าเบื่อจังเลย เอ้า ใครโทรมาวะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลมึงได้ยินกูปะ
ฮัลโหลได้ยินปะ
ฮัลโหล เออเออเออได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
หรอ
เออกูจะถามว่ามึงว่างปะ
มีอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรมึงกูพูดแป๊บเดียว
เอ้ามีอะไรก็ว่ามา
เพื่อนกูที่มึงบอกว่าน่ารักอ่ะกูไปขอไลน์มาให้แล้วนะ
เออเดี๋ยว
เออแล้วเดี๋ยวกูส่งให้ในแชท
น่ารักไหน ไม่เอาอยู่กับแฟน
เอ้าเชี่ยมึงอยู่กับแฟนเหรอ มึงกูขอโทษกูขอโทษแค่นี้นะแค่นี้นะ
ชิบหายแล้วกู อะไร อะไรเต็ง
อะไร
เพื่อนโทรมาหยอก
หยอกอะไร
เพื่อนโทรมาหยอก
เอาดีๆเอาดีๆ
อะไรล่ะเพื่อนโทรมาหยอกเฉยไม่มีอะไร
งั้นก็ปล่อยงั้นก็ปล่อย
ไม่เอาอะไร
งั้นก็ปล่อย
ไม่เอาเตงพี่หยอก
ปล่อย นับหนึ่ง
ไม่เอา
บอก
เตงอะไร เพื่อนโทรมาหยอกเล่น
ออกไป
ไม่เอาเตงเพื่อนพี่โทรมาเฉยโทรมาล้อเล่น จะไปไหนอ่ะไม่เอา
ปล่อยอย่ามาจับ
อิม
บอกว่าอย่ามาจับไงนับหนึ่ง
โอ้เตงมันล้อเล่นเพื่อนมันโทรมาแกล้ง
บอกว่าหลบไป
พี่จะไปจีบใครหน้าลงน่ารักที่ไหนอะเพื่อนมันโทรมาแกล้งเฉยๆ
ตบนะ
เตง แต่เย็นเดียวมันไม่มีอะไร จะไปไหนล่ะไปนั่งก่อนไปนั่งอ่ะเดี๋ยวให้ดูไปนั่งก่อน
เอามาไปหยิบมาโทรศัพท์ไปหยิบมาไม่
ไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนไม่เอาอย่าใช้กำลังไปนั่งก่อนเดี๋ยวให้ดู
อยากมาจับ
ทำไมจับไม่ได้เหรอมันเพื่อนมันล้อเล่นเฉยๆ
ก็อย่าแบบไปนั่งก่อนไอ้ดิ ไปนั่งก่อน
ที่ไม่มีใครหลอกโอนะโอกอด
บอกว่าอย่ามาจับ
เตียง
อย่ามาจับ
พี่ผิดอะไรอ่ะโอ้โห นิดเดียวเอง
โทรศัพท์อย่ามาจับ
นั่งก่อนนั่งก่อนเตง นั่งก่อน เพื่อนผู้หญิงแค่แบบเล่นด้วยเกมด้วยกันเฉย
นับหนึ่ง
ๆน้ำหนึ่งอะไรอ่ะ
บอกให้ปล่อยไง
ไม่เอา เตง
หยุดตรงนั้น อย่าเข้ามาใกล้
ไม่ทำอะไรผิดเนี่ย
บอกว่าอย่าเข้ามาใกล้
จะไปไหนล่ะไม่ให้ไปมันดึกแล้วไม่เอา
จะกลับบ้าน
มันจะกลับบ้านอะไรไม่เอาก็เพื่อนโทรมาหาเล่นเล่นอ่ะเฮ้ยน้องเขาน่ารักเฉยๆก็แค่เล่นด้วยโอ๊ย โอ๊ยอย่าเจ็บพี่ โอเคน่ารักเฉย
อิมเคยต่อยมวยไหมบอกไว้ก่อน เออ
ๆเกินไปไปต่อยที่ไหนจะเคยไปต่อยมวยที่ไหน ไปเรียนมวยมาตอนไหนอุ๊ยเจ็บแขนเลยอิ่มเตะพี่อ่ะ
มันเป็นใคร
จะมาดูอะไรไม่เอาอย่าดูไม่เอาอย่าดู
หยุด หยุดอยู่เฉยอยู่เฉยไม่งั้นโดนกว่าเดิมมากกว่าเดิม
ไม่เอาถ้าจะอิ่มเห็นพี่ก็โดนตีดิ
งั้นไม่ดูละจะตีอย่างเดียว
โอเต ใจเย็นเดี๋ยวค่อยคุยกัน
อย่ามาจับไป
เดี๋ยวค่อยคุยกันเอา
บอกว่าอย่ามาจับไง
อุ้ย เตะก็เกินไป โอ้พี่ขอร้อง
อย่ามาจับ
อย่าตีอย่าใช้กำลังดิพี่กลัว
เบอร์นี้ใช่ไหม
เองเบอร์ไหนไม่มีมันไม่มีใครโทรมา
บอกว่าอย่ามา
มันไม่มีใครโทรมาก็จะเอาไง มันไม่มีใครโทรมาไม่เอา
ไป
ก็แค่น้องในเกมไปเฉยแต่
แล้วจะ
โอเตม
ไม่อยู่แล้ว เราเลิกกันเถอะ
โอ๊ย ไม่อยากเลย โอ๊ย โอ๊ยเตมาลงมันเลิกอะไร โอ้เกินไป เตงไม่ขอโทษ เตงไปถ่ายคลิปไปเฉยเตง อิ่มไม่ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
ใช่
เข้ามานี่
อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะคนสวย
เข้ามานี่
คนดูขอมาคนดูบอกอยากเห็นพี่ทีมนอกใจ
อะไรนะอยากเห็นพี่ทีมนอกใจ
ใช่ครับ
อยากเห็นแก้มพี่อิ่ม
ใช่ครับ เนี่ยพี่ก็ตอนแรกพี่จะไม่แกล้งแล้วคนดูบอกให้พี่แกล้งอ่ะพี่ไม่ผิดอ่ะ
คนดู นี่ก็ไม่สงสารพี่ทีมเลยเนาะแกล้งอิ่มแล้วจะโดนอะไร
โดนเตะครับ
เออไม่สงสารพี่ทีมเลยเนาะ
โอ้ยพี่โอ้ยโอ้ยอะไรเกินไปเตะอย่าตีพี่โอ้ยเจ็บทำไมต้องตีไม่ได้โอ้ยอย่าเล่นเลยโอ้ทุกคนดูดิครับเขาเตะผมอ่ะอิ่มรู้ไหมว่าที่โทรมาเป็นเสียงใครอิ่มรู้ปะ
ไม่รู้
เอาไม้มาทำไมเตงเอามาทำไม อย่าตีพี่นกมันร้อนแล้วน่ะ
นี่ไงตีพ่อ
โอ้ย เตงอย่าตีพี่เนี่ยเอาไปดู ตรงคลิปอ่ะ พี่ไป save มาเลย save มาแก้ ดูหน้าคนเกลียดเดี๋ยว
เอาแบบนี้ใช่ไหม
หน้าคนเกลียด
เอาแบบนี้ใช่ไหม
เอาแบบไหน
คนคะยังเห็นอะไรไหม
เอาว่าขอโทษได้ปะล่ะขอโทษได้ปะล่ะอ่ะลืมไปเหอะถือว่าคลิปนี้ไม่เคยถ่าย โอ๊ยเตง
จัดการยังไงนี่นะ
จบไปทีมทีหนึ่ง โอ๊ยโอ้มันเจ็บ ขอโทษได้ปะล่ะมันเจ็บอย่าเล่นไม้
คำว่าขอโทษได้ปะล่ะนี่คือมันไม่เต็มใจขอโทษ
เอาขอโทษนะครับ กราบเลยกราบไปจังเลย
เออ หยุดนะ
โอ้ยเจ็บตัว แค่นี้เลยเจ็บตัวตลอด หลังๆมารู้สึกอัพเวล
สมน้ำหน้า
ทำไมแต่ตอนแรกไม่เห็นเป็นงี้เลยทำไมเดี๋ยวนี้แบบเล่นไม้เล่นมือเล่นตีนด้วย
แกล้งอะไรไม่ถูก
แกล้งอะไรอ่ะก็เองน่ารักเวลาอิ่มโกหกอิ่มน่ารัก
อ๋อเวลาที่อิ่มตีด้วยใช่ไหม
ไม่น่ารักไอ้ตีไม่ได้ละไม่เอาไปเล่นแล้วพอแล้วติง
ไหนเราใครลองขอลอง คำมาจาก
ก็โอเคนะทุกคนนะแบบแกล้งพี่อิ่มทีไรพี่เจ็บตัวตลอดเลยนะ ลงโทษในคดีวันเตเขาตีผมอ่ะ
จะลงโทษอะไร
โอ๊ย จับขืนใจ
ขอบใจมากเลย
ไม่ไหว
นี่แน่
เนี่ยว่าเตะผมอย่างเดียวเลยเนี่ยอาหารตัวให้เตะด้วยชอบไหมชอบไหมถามจริง
ชอบ
นี่พี่ก็ชอบเหมือนกัน
โอ้ชอบเจล
โอเคครับทุกคนนะถ้าเกิดใครชอบคลิปแกล้งพี่อุ๋มอิ๋มแบบนี้นะครับอยากพี่แกล้งแล้วก็โดนเตะแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์พี่ด้วยนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากไปกดติดตามช่องพี่อุ๋มอิ๋ม Channel สุดสวยของพี่ด้วยนะครับทุกคนมีอะไรฝากไหม
แกล้งพี่ทีมกลับใช่ไหมได้ค่ะทุกคน
อะไรใครบอก
ได้
มันจะว่าแกล้งกลับอะไร โอเคครับทุกคนแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย